สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมหลังจากที่ผมได้ประกาศไปว่าผมจะทำช่องเกี่ยวกับ YouTube นะครับผมก็มาแล้วกับ AGT TV Channel อันล่างวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอะไรสักอย่างเนี่ยผม ไม่รู้ฮะครับผมอันล่างนี่ผมได้ทดลองเล่นผมจะมาเล่นข้างบนเลย ซึ่งทรงผมทรงเนี้ยดีแล้ว นะแล้วก็มาใส่หัว จะมีเพศชายกับเพศหญิง หาอะไรที่มันเท่ๆกับเราหน่อย นี่คือเพศหญิง นี่คือเพศชาย เราจะเป็นเพศชายเราจะเล่นNew Games อันแรก มา ครั้งนี้ก็ผมก็เป็นการอัดครั้งแรกแต่จริงๆไม่ใช่ครั้งแรกหรอกผมมาจากช่องช่องหนึ่งซึ่งผมไม่บอกดีกว่าหมกไว้ครับผม นะ ก็จะมาเล่นแล้วลงคลิปแล้วก็โอ้ เสียงดัง ผมขอลดเสียงลงหน่อยนะ สักประมาณ ประมาณเนี้ยโอเค อันนี้ฮะก็จะบอกว่าสอนวิธีเล่นนะ ก็จะมีเดิน เนี่ยไออันเนี้ยสีขาวๆตรงเนี้ยใช่ไหมอีตรงแผนที่เราอ่ะ จะเป็นตัวเราที่เราหมุนวนอยู่อ่ะส่วนไอ้สีแดงก็จะให้เราไปทางทิศทางตรงนั้นไง นี่ครับ ก็จะมีศัตรู อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ให้เราไปเปิดกล่องตรงนี้ก่อน เราก็จะได้ดาบมา แล้วเวลาดูของเนี่ยกดตรงนี้เนี่ยกดอีตรง HP กับ PP นะครับ มันก็จะสอนวิธีกดอยู่ แต่ว่ารอก่อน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  รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นปืน เวลาหมดก็จะเป็นรูปสีแดง นี่ครับเป็นสีแดงก็คือหมด ผมก็ได้ทดลองเล่นมาเนี่ยถ้าผมไม่ทดลองเล่นนี่ผมงงเป็นไก่ตาแตกแน่จริงๆพูดเรื่องจริงเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ก็ ตามสีแดงไปนะครับก็สำหรับช anel นี้ผมจะเริ่มทำ channel ใหม่ก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยสำหรับคนที่ติดตาม นะครับผม ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด นะส่วนกล่องนี้ก็ฟัน แล้วก็เปิด นี่เนี่ยมันจะสอนวิธีกดครับอีตรงรูปวงกลมแล้วก็มีรูปสีแดงให้เรากด นี่ก็จะสอนวิธี ครับ ก็ ใครอ่านเป็นก็อ่านส่วนเกมนี้โหลดได้ฟรีทาง Play Store ส่วนชื่อเกมนะผมเอาให้ดูทีหลังครับ ก็ให้เลื่อนมาใส่นี้ปึ๊บ ก็จะได้ไอเทม นั้นมา ส่วนนี้ก็จะอันแรกก็จะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยจนถึงเนี่ยก็ให้เราเพิ่ม ไป มันจะมีจำนวนบอกอยู่เนี่ยเหลือ2อันที่ต้องเพิ่มเหลือ1อันที่เพิ่ม ปึ๊บไปสิปึ๊บไปสิ ก็กดนี้ เนี่ยนะกดตัวสีแดงเนี่ยตัวสีส้มๆเนี่ยแล้วกดอัน2เอ้ยกดอันแรกสิ แล้วก็งี้ เข้าไปตรงนี้ เข้าไปอันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้มันจะมีบอกให้เราเลือกว่า ใช้อะไรมั่ง ก็จะมีบอกอยู่แต่ผมจะใช้อันนี้แล้วกัน กดรูปบวก แล้วกดอันเนี่ยที่มันเว้นว่างให้แล้วก็กดอันแรกแล้วกดอันสีส้มกดใส่ไอเทม ครับผม ก็เกมนี้ผมคิดว่านะน่าจะไม่มีใครเล่นหรอกเอาง่ายๆคือตอนนี้ยังไม่มีคนรู้จักผมมากมายครับผมก็ ก็บอกไว้ก่อนก็บอกไว้ก่อนก็บอกไว้ก่อนนะ ก็เข้าใจตรงกัน you know ปืนไม่แรงแต่คนมันแหงสะใจเว้ย ปืนหมด ปืนหมดใช้ดาบสิแจ๊ อ๋อผมลองใช้ skill ใหม่ดีกว่าว่ามันทำอะไรได้ แต่ผมจะยังไม่ใช้ตอนนี้แน่ๆครับผม ก็ เป็นคลิปนี้คลิปแรกสำหรับช่องนี้ครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยผมก็จะทำ หน้าที่ยูทูบเบอร์ให้ได้ดีให้ดีที่สุดครับผม ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเหนื่อยก็พัก ไอตัวกลมๆนี่ผมโคตรเกลียดเลยโดยเฉพาะบอสมันเนี่ย ซึ่งถามว่ารู้ได้ไงก็คือ ผมน่ะลองเล่นมาแล้วถึงได้รู้ไม่นั้นกูไม่รู้หรอกเว้ยเฮ้ย อะไรกับกูนักหนากูไปติดเพศสัมพันธ์อะไรกับพวกมึงวะ เนี่ยซึ่งอันเนี้ยผมโคตรงงเลยเนี่ยถ้าสมมติว่าผมอัดสดอย่างเงี้ยไม่ลองเล่นอย่างเงี้ยผมไม่มีทางรู้แน่ว่ามันให้ทำอะไร นะครับผม ซึ่งตอนนี้สำรวจก่อนว่ามีอะไรไหม ก็เข้าเนี่ยนะขอฟันนี่ก่อนหมั่นไส้ เข้าไปตรงกลมๆอันเนี้ยเข้าไปดีวะ กด save ก็ กดเนี่ยอีตรงรูปฟันอ่ะกด save ข้างบน แล้วก็รอ ฟึบไอเส้นเซนเซอร์นั้นก็จะหายไป แล้วเราก็ต้องมาจากการไอ้กระหลัวพวกนี้กัน กูไม่ได้ว่ามึงว่ากระหลัวนะแจ๊ คลิปนี้คลิปแรกอาจจะนานหน่อยนะจ๊ะแต่ว่า ทนดูได้ก็ทนดูไปแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครติดตามกูหรอก ไอ้สอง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  เนี่ยเข้ามานี่ครับกล่องก็ให้กดฟันเผื่อมันมีไอเทมอะไรเจ๋งๆอย่างเช่น อวัยวะเพศปลอมของผู้ชายจะเอามาทำหองเลย ก็ประมาณนั้นเลยทีเดียวก็เข้าไปแล้วก็ go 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 ยาวๆ go ยาวๆก็จะทำก็เกมนี้ก็จะทำเป็น part ๆไปจนกว่าจะจบนะครับผมซึ่ง part นี้ ก็จะเป็นผ่านด่านอันนี้ไป ถึงจะจบ ถึงจะจบคลิปครับผมอาจจะนานหน่อยไม่อาจจะนานหรอกนานชิบหายเลยอะ มาแล้วครับบอสตัวนี้กากมาก เอ้ามันติดเครื่องแล้วมันติดเครื่องแล้ว เรามี step เทพ step เทพโอ้ยโดนกัด ตอดเล็กตอดน้อยตอดเล็กตอดน้อยตอดเล็กตอดน้อย ใช้ไมค์ก่อนใช้ไมค์ก่อนอ๋อ อืออืออือ อืออืออู้ อุ้ยอุ้ย บอสนะก็ขึ้นชื่ออยู่ อืออืออะไรวะ เจอไอ้พวกนี้มันต้องใช้สายยิงอย่างเดียวเลย อือต่อยต่อย ต่อยให้มันกระเด็นกระดอนกระดอไปเลยครับผม ยิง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  อะไรอะไร อะไรอะไรโอ้โอ้ ต่อยกระเด็นกระดอต่อยกระเด็นกระดอ ใช้ดาบไม่ลุ่งใช้อันนี้กูก็ได้วะนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วหนึ่งตัวเสร็จแล้วหนึ่งตัวเล็กหนึ่งตัว เกลียดไอ้ลูกสมุนมันชิบหายแล้วอู้หมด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  ต่อยต่อยต่อย เราใช้ปืนเราก่อนดีฝ่า กระสุนกระจายดูท่าน่าจะเป็นลูกซอง มั้ง มีคำว่ามั้งด้วยเว้ย โอ้ เสร็จแล้วครับผมให้ไปต่ออีกที่หนึ่ง อ๋ออยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ให้จัดการสมุนพวกนี้ก่อนเพื่อเก็บเวลหรือปั๊มเวลนั่นเอง อยู่มันอยู่มันมึงจะมาอะไรกับกูนักหนาวะเอ้ย เอ้า level up ว้าว level up level up วิวอัพวิวอัพ เข้าไปตรงที่เดิมเราเลย ส่วน skill ที่2อันเนี้ยผมแนะนำเลยว่าอย่าใช้ก็คือว่ามันแบบถอยหลังมาอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมจะลองใช้นี้ดีไหมอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีประมาณนั้น ผมจะลองเอานี้ดีกว่าเพราะผมไม่เคยใช้ ไงเพราะความไม่เคยใช้เราถึงต้องลองเว้ย อ้าวอะไรวะ อันนี้ เอ้าทำไมกูใช้ไม่ได้วะ เอ้าใช้ไม่ได้เหรอ ก็คือว่าอาจจะ ยังไม่ให้ใช้หรือว่ายังไม่นี่พอหรือเปล่าวะ มันก็เลยไม่ให้ใช้ เพิ่มนี้ เพิ่ม11เป็น12ช่างแม่งเถอะ ก็ตรูไม่รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะจ๊ะ ใช้อีดาบเราไปเพราะว่าต่อไปอีดาบเราจะใช้ยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวมันก็จะมี ของใหม่ เจอแล้ว ไม่มีอะไรเลยนอกจากตัง เราเตรียมตัวไปสู้กับบอสอีกตัวหนึ่ง นะครับผมก็ ไปเรื่อยๆอ้อ save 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 ไป ไอต่อเลยไอสองบักหำน้อยเท่านี้เพื่อรับภารกิจ เนี่ยไอตัวเนี้ย โหดจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่าง ซึ่งไอตัวเนี้ยผมใช้ตะปืนฆ่ามันอะโอ้ ซึ่งมันปล่อยลำแสงนี่ไงนี่ไงมันปล่อยลำแสง ปล่อยลำแสงพระแสงเลเซอร์มึงหรอ อู้นี่ไงนี่ไงนี่ไง เก็บลำแสงมันชิบหายเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลบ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  หลบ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  หลบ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  หลบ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 ไปก่อนหลบกัน จัดการลูกสมุนสอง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  โอ้ยหมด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 ไปหาบอสก่อนไปหาบอสก่อนบอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหน ต่อยไปต่อยไป อันนี้จะกัดเหรอ อู้มันจะปล่อยพระแสงเลเซอร์หลบหลบหลบนะ เราเสียแล้ว เราเสียแล้วกูเสียแล้วกูได้กับมึงกูเสียแล้วอยู่มันอยู่มันอยู่มัน ต่อยมันก่อนต่อยมันก่อนต่อยมันก่อน ซึ่งไอ้เป้งเป้งเนี่ยก็คือทำให้มันชนอันนี้พวกมันก็จะได้รับ fall damage ไปนะครับผม ก็คือได้รับ damage เพิ่มอ่ะ เฮ้ย ต่อยไปต่อยไปอะไร โอ้ โอ้ หลบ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  หลบไปไหนไม่หลบหลบมาหา อู้ต่อยผิดไอ้สอง โอ้โห โอ้โห เอ้าต่อยผิด จะหลบกันทำหองเลยวะ จากการไอ้ ลูกสมุน เอ้าต่อยผิดอีก เอ้าปล่อยปล่อยปล่อยลำแสงปล่อยลำแสงอย่า อือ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 ยิงมัวก็ได้ยิงมัวก็ได้ โอ้ย ใช้ก่อนใช้ก่อน หมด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  ไปหาบอสก่อนไปหาบอสก่อน เจอบอสแล้วเจอบอสแล้ว ซึ่งแนะนำเลยว่าไอ้ครั้งแรกเนี่ยต้องให้ใช้ท่าต่อยนี้ครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้ว นี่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 เรียบร้อย มันอยู่ไหนวะบอส จัดการบอสหำแหล่นี่ก่อน ไปไหนแล้ววะ โอ้โห โอ้โห มาอยู่สกายเลย มาอยู่สกายเลย หลบก่อน หลบก่อน โอ้ย นี่โดนลำแสงเลเซอร์ไปแล้ว ต่อยมันไปอีกที ต่อยมันไปอีกที โอ้โห ปล่อยลำแสงเลเซอร์กะเกลียดลำแสงเลเซอร์มึงชิบหายเลย กูบอกตรง โอ้ย อือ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 หลบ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  โอ้โห โดนลำแสงเลเซอร์อีกแล้ว เอามานาหมดอีก โอ้ย ตาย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  จากการไอ้พวก เห็บเล็กเห็บน้อยนี่ก่อน ฟื้นฟูเลือด อุ้ย ลำแสงเลเซอร์ของนายเราเกลียดมาก มึงจำคำกูไว้ อุ้ยลำแสงอีกแล้ว ซึ่งฟันอันนี้มันจะได้ รับของเพิ่มไหมวะ ไม่ได้รับ แล้วก็ควรรีบหนีนะบัดนาว เอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนั่นดูเดี๋ยวดูของก่อน <laughs> ชิบหายจะตายหาละว่าไอ้ซอย มันไม่คิดถึงสภาพจิตใจและร่างกายไหม ร่างกายและจิตใจเลย สีแดงทำอะไรได้วะ อ๋อ สีแดง สีแดง สีแดงเพิ่มความโจมตี สีแดงเพิ่มความโจมตี เออเออเออ เออ โอ้ โอ้ จะตายหาแล้วไอ้โหไอ้ซอย โอ้ จะไปใกล้มันจำหอกเลยวะอุ้ยหนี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 โอ้โห หนีก่อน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  หนีก่อน โอ้ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ อ๋อวิ่งเร็ววิ่งเร็ว ผมว่าผมไม่น่าตายดีแล้วเนี่ย นี่เขาเรียกว่ามาบุกถ้ำเสือ อุ้ยเราต้องได้ลูกเสือ เราต้องได้ลูกเสือเราต้องได้ลูกเสือ แต่ตอนนี้เรามา ดูของก่อนว่าเราสามารถทำอย่างได้บ้างเกาะเนาะนี่ ซึ่งไม่มีเหี้ยอะไรทำได้เลย หมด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 เดี๋ยวมันจะปล่อยลำแสงเลเซอร์มาลำแสงเลเซอร์ลำแสงเลเซอร์ไม่ได้แอมไม่ได้แอม ตานี้ผิวครับตานี้ผิวตานี้ผิวตานี้ผิวมากตานี้ผิวมากนั่นชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว เก็บของเก็บของ เก็บของเก็บของไปไหนต่อ โอ้โห กว่าจะชนะได้ ปางตายกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวเพิ่มแมปก่อนว่ามันต้องให้ว่ามันจะให้เราไปไหน อ๋อนี่เราได้ของเพิ่มว่ะคืออะไรวะ คืออะไรวะ หายไปหมดเลยเอ้าแล้วมันหายไปไหนวะ เดี๋ยว ผมทำอะไรวะหายไปหมดเลยเว้ยเอ้า เดี๋ยว ผมทำอะไรวะ ช่างแม่งเถอะ มันให้ไปนี่มันให้ไปนี่ เดี๋ยวดูของใหม่กัน นี่เราได้ค้อนมา ซึ่งค้อนกับดาบนี่ถือว่า damage ไอ้ดาบเนี่ยมันได้ฟันอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ แต่ว่า อ๋อของอยู่นี่นั่น มันย้ายเหรอ เหมือนกับว่ามันย้ายที่นะเมื่อกี้ ก็คือว่าไอ้ ค้อน นั้นมันแบบฟาดฟาดแล้วก็บึ้มเนี่ยกันตัวอื่นเข้ามาเงี้ย โอ้จบแล้ว ลุ้นระทึกกันเลยนะ <laughs> ลุ้นนะลุ้น โอเค 5 ทุ่มแล้ว เรามาดูของใหม่กันดีกว่าก่อนเราจะจบไปนี่อันนี้ผมก็โคตรชอบเลยเนี่ย ซึ่งอันนี้แม่งไม่ให้ใช้ไม่ให้ผมใช้ ผม จะเอานี้ดีกว่าไอ้ผีเสื้อเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วมันก็ไม่ให้ผมใช้ไอ้สองมึงไม่ให้กูใช้วะ อะไรวะ ก็ดูอย่างอื่นก่อนว่ามันมีอะไรมาใหม่มั้ย มันไม่มีอะไรมาใหม่แล้วนะ ดูท่าแล้วนะ โอเคไม่มีอะไรมาใหม่แล้วอ๋อมีนี่ไงอัพ3อย่าง ลบไปอันหนึ่งเพิ่ม17สัก2อันเป็น20เอา19นี่หว่า เจาะไปรู้เรื่อง อ้าวอะไรวะ อ๋อผมกดอะไรวะ อ๋อ ปืนมันต้องซุ่มยิงโอเคโอเคเข้าใจ ก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้สำหรับคนที่ชอบก็ลืมที่กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์สำหรับAGT TV Channel ด้วยนะครับก็ คลิปนี้ก็คลิปแรกของผมจะอาจจะทำเป็น part ๆไปนะครับผมก็ ลาไปก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ